ก็รู้สึกว่ามันสะดวกดีนะคะ แล้วก็คล่องตัวดี แล้วก็มันก็ป้องกันการผิดพลาดด้วย
ก็ตัว AI Nurse ในตู้ Kiosk นะคะ จะเป็นเหมือนกับ guideline คอยแนะนำว่าเอ่อสมมุติเราเป็นโรคอะไรแล้วเราก็จะไปตรวจแผนกไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนการ screening เบื้องต้นจากพยาบาลน่ะค่ะก็จะทำให้มันอำนวยความสะดวกได้อย่างมากขึ้นน่ะค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปติดต่อเคาน์เตอร์แล้วก็รอสถานพยาบาล อันนี้เราก็สามารถสอบถามแล้วก็จิ้มเลือก AI ด้วยตัวเองเลยเขาก็จะแนะนำว่าแผนกที่ถูกต้องควรไปที่ไหนอะไรเช่นเนี้ยค่ะ
ทำให้การประเมินคนไข้จากเดิมที่เราอาจจะต้องเช็คคนไข้ ตอนนี้ก็คือระบบ AI ก็เข้ามาช่วยเช็คให้ทำให้ไวขึ้นขั้นตอนไวขึ้น คนไข้ก็เกิดความพึงพอใจในความรวดเร็ว
ก็รู้สึกว่าสะดวกครับรวดรวดเร็วแล้วก็แบบไม่ต้องรอต่อคิวด้วย ถ้าช่วงแรกๆก็อาจจะเลือกพนักงานแต่ถ้าคล่องแล้วเราอาจจะเลือกตู้เพราะเราใช้เป็นแล้วอะไรอย่างงี้อยากจะให้พัฒนาต่อไปนะครับเพราะว่ามันช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะเลย
ก็ก็ดีนะ ก็แค่พกบัตรมา ใช่ไม่ยากค่ะ ก็ถือว่าโอเคเร็ว ขั้นตอนนี้ไม่ได้เยอะมากอะค่ะ ถือว่าสะดวกดีค่ะ
รู้สึกว่าคือมันสะดวกดีแล้วก็รวดเร็วสำหรับในโลกยุคปัจจุบันด้วยค่ะแล้วก็อยากให้มีในทุกโรงพยาบาลเลย
สะดวกขึ้นครับ สะดวกขึ้น ใช้งานไม่ยากเลยครับ
ก็คิดว่ามันดีขึ้นนะคะ เหมือนได้ช่วยพัฒนาได้เยอะเลย อย่างกรณีการลงทะเบียนคนไข้ประวัติใหม่เนี่ย เหมือนเป็นการช่วยลดเอกสารอย่างนี้ค่ะ เวลามาติดต่อลงทะเบียน เราสามารถ identify จากบัตรประจำตัวประชาชนโดยใช้ชิปการ์ดเนี่ยค่ะ คือพอเราเสียบเข้าไปมันเป็นข้อมูลที่ยืนยันตัวตนคนไข้ว่าข้อมูลเขาได้ถูกต้องอะไรเงี้ย
เอกสารประกันก็คือเราสามารถที่จะสแกนแล้วก็แนบแนบไฟล์เข้าไปแล้วส่งไปที่เคาน์เตอร์หลังบ้านเพื่อที่จะ verify สิทธิ์ได้อย่างรวดเร็วค่ะแล้วก็แม่นยำค่ะ
ข้อมูลตรงตามบัตรประชาชนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยผิดพลาด ก็เหมือน auto ไปในตัว แล้วก็เลือกโดยวิธีกดกดเอาได้เลยข้อมูลอะไรมันก็บันทึกให้ทุกอย่าง
พี่เคยเจอแบบคนไข้คนไข้ต่างชาติอย่างเงี้ยเขาก็แบบโอเคนะเขาอาจจะคุ้นชินด้วยมั้งเขามาเขาก็ชอบแล้วถ้าคนที่เคยใช้แล้วเนี่ยเขาเดินมาถึงเขาใช้เองเลยอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วพี่ก็เคยเจอคนไข้กลุ่มนี้พี่ก็มองว่าการมาใช้ตู้มันเร็วกว่านะเออถ้าพี่มองเรื่องความรวดเร็วแล้วก็มองเรื่องความถูกต้องเอออันนี้สำคัญซึ่งพี่คิดว่าพี่ได้จากตู้มากกว่า